รอบที่7ครับสามชา ขอบคุณพี่ชายนะ ให้มา100 เมียพี่มันมีชู้
เอาขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เป็นไงอาจารย์
พี่น้องครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันประถมศึกษาสำหรับลูกหลาน
อ่าฮะ
แต่พี่น้องก็มีน้ำใจ
ทำไมครับ
ชัยโยโหร้องดีใจ
ฮะ
ที่เมียผมมันไม่ได้ผัวใหม่ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพงพายผู้หญิงผู้ยังนี่ช่างกะไรชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี เมียพี่มันมีชู้
อาจารย์ผมว่าเขาไม่ได้ไปมีชู้หรอกนะ
ไปไหน
เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงปิดทองอาจจะไปช่วยขายทองวัดนู้นวัดนี้วัดวังน้ำเย็นวัดดงกระเชาวัดอะไรแถวสุพรรณเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะฮะ
วังน้ำเย็นน่ะเขาปิด9 วัน 9 คืน
เลิกไปแล้วเหรอ
มันไปเดือนครึ่งมันไปปิดวัดไหน ไปปิดทองแล้วให้ทองติด
ไปขายทอง
ชาวบ้านรู้กันแซด อยู่กันตั้ง8-9 ปี ลูกสองคนหน้ามนวันนี้แม่ยอดยายแม่พวกผู้ดีตีนแดงที่ทับศักดิ์ศรีทับแค่เชือนชอบเรียนแบบเหมือนดาราฝรั่งผู้ฟังไม่รู้ดูตาถั่วไม่เคยรับผัวหัวใจเจ้าแข็ง ผัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผัวดีจะไหนไม่เป็นแหละเห็นทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปลี่ยนแปลที่นอนปีนี้กี่หน เมียพี่มันมีชู้
ไม่ต้องไปเสียใจเลยอาจารย์เมียมีชู้ก็มีไปเพราะว่าแม่ไม้แถวโพพยาเนี่ยมีเยอะ เอาขอเสียงแม่ไม้หน่อยครับ เป็นไงเป็นไงขาวขาวอวบอวบเป็นไง
ผู้จะเห็นภาพ
ทำไมครับ
แม่ไม้โพพยาเยอะ
ฮะ
พระโถอันนี้จา
ทำไมครับ
ผัวเก่ายังตายแล้วผัวใหม่มันจะรอดนะ ชาวบ้านรู้กันทั่วแต่ตาพี่ถั่วเหลือทน รักมาลายเมื่อปลายหน้าฝนตกหนาวกังวล ยอมทนหายหัวเมียพี่มีชู้
นี่ แม่ไม้ไม่เอาก็ไม่เป็นไรอาจารย์ นี่สาวประเภทสองมีเยอะเลยเนี่ยกระเทยอ่ะ
กระเทย
สวยๆทั้งนั้นเลย
จริงหรือเปล่า
ไม่มีไฟเขียวไฟแดงลุยได้ตลอดอาจารย์
ขอบคุณพี่ชายให้รางวัลค่าเดินทางนั่งมอเตอร์ไซค์
ทำไมฮะ
เดี๋ยวเลิกผมจะตามเมียผมที่ไซซีนะไม่รู้มันอยู่หรือเปล่า
ไปด้วย
ชาวบ้านรู้กันเกลือ ซื่อจนเซอเธอทำช้ำสวง อกเอ๋ยพอไปไม่ใช่ประท้วงห่วงแต่ไม่ห่วงแไก่ง่วงตัวงามที่ทำศักดิ์ศรีทำแก่เชื่อนชอบเปลี่ยนแบบเหมือนดาราฝรั่งผู้ฟังไม่ดูดูตาถั่วไม่เคยรับผัวหัวใจเจ้าแข็ง ผัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผัวดีชะไหนไม่เป็นแหลกเห็นทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปลี่ยนแผลที่นอนปีนี้กี่หน เมียพี่มันมีชู้
โอ้โหดนตรีซึ้งมากเลยอาจารย์ มันเข้ากับบรรยากาศยังไงไม่รู้
เดี๋ยวอาจารย์
เฮ้ย
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ทำไมครับ
โอ้โหขึ้นธรณีกันแสง
อ้าว
เมียผมมันไม่มีความสุขไม่ใช่พ่อแม่มันตาย
เหรอ
แล้วรู้มันไปเพราะอะไร
เพราะอะไรถึงได้ไปครับ
ก็มันคันหูถึงได้ไปเด้ ชาวบ้านรู้กันทั่ว ต้องหนาวกังวล ยอมทนหายห่วงเมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันเกลือ สืบจนเจอเธอทำช้ำสวง อกเอ๋ยพอไม้ไม่ใช่ประท้วงห่วงแต่ไม่ห่วงแม่ไก่ม่วงตัวงาม มาโยกโซนกันต่อกับแหวนเพชรพิมพ์